บอกว่าพระโพธิสัตว์ระดับเจ็ดกรณีศึกษาวงเล็บ c สสต s ดดี้ที่ยิ่งใหญ่บอกว่าเป็น c สสสตดดี้ที่ยิ่งใหญ่ของนักวิจารารโลกุตระเป็น c สส e s ดดี้ที่ยิ่งใหญ่ของนักวิจารโลกุตระคำกล่าวของพ่อครูยกกับคำกล่าวที่อาตมาพูดแล้วก็เก็บละเอียดไปเลยนะ มาพูดมาเตือนมาถามมาอะไรอะไรอยู่บอกว่าหนึ่งประเด็นที่หนึ่งหลายประเด็นนะจะตอบสั้นๆสั้นๆไม่ยาวถ,ถ้าถ้าตอบยาวก็หมดเวลาอยู่ในแผ่นสองแผ่นนี้แหละถ้าจะตอบยาวตอบสังเขขปสัสส้นๆหนึ่งบอกว่าอย่าบอกว่าอัตมาคือพระสารีบุตรนะอันหนึง่งพอฟังประเด็นแล้วพอหลักหูพึงกันแล้วนะอย่าบอกว่าอัตมาคือพระสารีบุตร เพราะอาตมาเจริญยิ่งกว่านั้นนี่ในประเด็นนี้ต้องการให้อาตมาขยายอาตมาก็ขอขยายสันส้นๆพูดไปแล้วหลายทีอธิบายหลายทีแล้วการเกิดการตายแม้จะจริงสมมติว่าอาตมาเป็นภาะารีบุตรจริงตอนนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมพระารีบุตรก็ตายเนื้อหนังมังสาจิตวิญญาณก็ผ่านไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทีนี้ประเด็นที่อาตมาทวงก็คือว่าถ้าถ้าเผื่อว่าอาตมาเป็นพระสารีบุตรจริงแล้วก็มาบอกว่านี่อาตมาคือพระสารีบุตรอาตมาก็จะทวงคุณว่าคุณดูถูกอาตมาดูถูกคืออะไรดูถูกคือยังยืนยันว่าอาตมาคือพระสารีบุตรองค์นั้นมีความรู้เท่านั้นอยู่กับที่นิ่งความรู้ความเจริญ เท่าเดิมเป็นการดูถูกอาตมาถ้าอาตมาเป็นภาษารีบุตรจริงก็เท่ากับคนดูถูกอาตมาว่าอาตมาไม่เจริญขึ้นเลยนแน่นอนอาตมาว่าถ้าอาตมาเสื่อมลงอาตมาไม่เจริญนั่นอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่อาตมาว่ามันไม่อยู่กับที่หรอกมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาตมาใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เพราะจริงๆมันได้ทั้งสองอย่างจริงๆเลยไม่ได้พูดเล่นลิ้นนะใช่ไหม มันจะเป็นได้งไงศาสตร์พระสานีบุตรนนองนนทองนี้มันคนร,ร่างคนระกายถ้าความรู้ก็ไม่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิมอาจจะมีแกนแน่นอนแกนเหมือนของพระเจ้ามาหมดทั้งนั้นแ่ะแกนเป็นตัวตั้งมาจากของคับสอนของพระเจ้าทั้งนั้นน่ะแล้วก็มาเจริญขึ้นจเจริญขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ประหลาดอะไรนี่จะเป็นองค์ไหนก็แล้วแต่นะว่านี่ก็คือประเด็นที่หนึ่งสองอาตมาไม่รู้สึกหิวหรือกระหาย อันนี้ฟังแล้วน่ามันไส้น่ามันไส้แต่อัตมาก็พูดความจริงอัตมาไม,ไม่ไม่กล้าพูดอะไรคําที่เป็นคําโกโหกหรอกเพราะมันเป็นคำบาปถ้าโกหกมันบาปจริงๆอัตมาไม่ได้พูดโกหกแล้วอัตมาก,ก็ต้องรู้ด้ว่าอาการหิวกระหายของคนนะมันคืออาการอย่างไรคนธรรมดาก็ารู้ใช่ไหม แล้วอาตมาจะไม่รู้ได้ไงอาการหิวคือการกระหายคืองไงรู้แล้วมันไม่มีจริงๆอาตมาก็พูดความจริงให้ฟังอันนี้ก็เป็นเรื่องอจินไตยเป็นเรื่องลึกซึ้งจริงๆนะไม่หิวไม่กระหายไม่ต้องออะไรมากหรอกนะร่างกายมันต้องการก็ได้แต่คุณไม่หิวไม่กระหายเช่น คุณกำลังเพลิดเพลินโอ้โหกำลังสนุกกับไอ้สิ่งนี้อย่างแหมเดยกว่าสมาธิจดจ่อสมาธิโลกๆเนี่ยมาเขม็งติดยึดตรงนี้เลยจดจ่ออยู่อันนี้โอ้โหวันเวลาผ่านไปเวลาก็เดินผ่านไปเรื่อยๆร่ๆๆร่างกายก็ไม่ต้องการอะไรแล้วมันลืมหมดเลยไม่หิวไม่กระหายอย่างเงี้ยว่าเคยกันอยู่ทั้งนั้นเนี่ยมากน้อยก็แล้วแต่เคยทั้งนั้นนะจำว่า มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติอาการไม่หิวไม่กระหายอย่างนั้นแหละอัตมามีอัตมาก็มาได้ความรู้ว่าอ๋อเราฝึกเราฝึกมาจนกระทั่งรู้จักความหิวความกระหายคือความต้องการมาให้ตนเองมันเป็นเสริมอัตตาเอามาบำเรออัตอตาแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราต้องการสิ่งที่ควรจะเอามาใช้แม้รางกายเราก็ต้องเติมนม้ำเติมอาหารเติมอะไร แล้วก็ควรถ้าเราไม่ให้มันพอดีมันไม่เหมาะสมไม่พอดีมันก็เสื่อมสิอันนี้ก็ต้องเป็นความรู้ของแต่ละคนพระธรรอาตามาก็ต้องบอกว่าอาการบอกความจริงว่ากระหายหิวไม่มีออกกําลังกายโอ้โหหนักควรกระหายน้ําก็ไม่เคยกระหายแต่เข้าน้าไม่ให้ดื่มก็ดื่มได้ครับอ พระท่านาน้ำให้ดื่มมาดื่มได้ผมเคยเห็นแต่ในพระไตรปิฎกท่านตรัสไว้ครับว่าพระอรหันต์เป็นผู้ที่ไม่มีความระหายใช่ไม่มีความระหายผมก็เลยไปดูว่าคํานี้มาจากคําว่าอะไรรักเง่ามาจากคําว่าไม่มีตัณหาครับอืมนั่นแหละผมผมก็ไม่รู้ว่าตัวตนบุคคลจริงจะมีอาการอย่างไรพอพระท่านพูดยืนยันปั๊บผมก็เลยอ๋อบุคคลจริงต้องมาดูที่พระท่านอื นี่เป็นเรื่องจริงอาตมาพูดความจริงสู่ฟังนะเพราะงั้นในประเด็นอาตมาไม่รู้สึกหิวหรือกระหายก็ผ่านไปต่อมาประเด็นอาตมาเป็นคนแห้งมาแต่ไหนแต่ไรอาตมาไม่ใช่เป็นคนบวมหรือไม่ใช่เป็นคนท่วมเป็นคนแห้งมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กจนกระทั่งหนุ่มจนกระทั่งผ่าน อายุหนุ่มมาก็แห้งๆมาอย่างนี้ตลอดจะมาถึงตัววันพยายามก็เคยเล่าไปไหลายทีพยายามจะทำตัวเองให้อ้วนได้ถึงหกกิโลมีอยู่ครั้งเดียวในชีวิตนะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ถึงหกกิโลนะเสร็จแล้วก็ไม่นานมันก็กลับไปอยู่ไอ้ฐานที่เราเองเราเป็นเรามีอยูนะ่ก็เท่านั้นน่ะ มันก็ไม่เห็นมันจะดีเดอะไรเกินกว่าที่เราอยู่บนคลองแคลปปาดเปรียวอ,อย่างที่เราเป็นเนี่ยเป็นแต่เพียงว่าทุกวันนี้เนี่ยออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อหนังส,สรีระสรีระต่างๆมันจะค่อนข้างจะเหลวมันค่อนข้างจะไม่แน่นเหมือนเดิมก็พยายามเติมนาเติมสาร เติมพลังงานโดยการออกกําลังกายโดยการปฏริเ,เสริมเรื่องอาหาราการว่าไไปเรื่องอาหารนี่นะใส่เข้าไปนี่ถ้าเผื่อว่าร่างกายเราจริงๆมันรึกซึ้งกว่าถ้าไม่มีพลังงานที่จะต้องการเอาอาหารพวกนี้ใส่ไว้มันไม่ขึ้นหรอกมันไม่ขึ้นหรอกเพราะฉะนัต้องออกกําลังกาย เพื่อที่จะให้เกิดปฏิกิริยาของเซลล์ประสาทต,ต่างๆในร่างกายมันต้องการอาหารเสริมขึ้นมาแล้วมันถึงจะเพิ่มขึ้นมาได้อย่างจริงถ้าไม่ต่อให้เอาอาหารใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ถ่ายออกหมดนะระบายออกหมดนะอย่างที่เขาพยายามเติมอาตมาอัตมากา็โอ้โหมันนั่นแล้วนะมันเติมเขาก็ยังจะเติมเติมเติมอัตมาก็เอาไม,ไม่ขาดเป็นเจตนาดีอัตมาก็เคารพเจตนาดีก็เอาเท่าน,นั้นเอง แต่ที่จริงตอาตี้อ่ะเมื่ออยากให้เพิ่มก็ทึงออกพยายามออกกำลังกายทุกวันนี้ก็มาออกกำลังกายอย่างตั้งใจที่จะทำหมุนเวียนนะแม้แต่ยกลูกลวงลูกเหล็กอะไรก็ทำเพิ่มเติมแล้วตอนนี้ก็มีเทรนเนอร์มาคอยช่วยบริหารทำนะก็ดูดีขึ้นนะกด็ดูดูต่อไปว่ามันจะเป็นอะไรแค่ไหนแต่เนื้อแน่ตอนนี้ไม่ต้องดูอะไรตอนนี้แค่นี้ก็ไม่หยอนไม่ตรงเตงละ แต่ก่อนนี่ตะแกลงี้ตรงเตงนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ตรงเตงแล้วเนี่ยเนี่ยแต่ก่อนตรงเตงนะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ละเอาคราวนี้ก่อนอีกหน่อยนอกจากไม่ตรงเตงแล้วจะมีไทรเซ็ะเกรงนี้ปั๊บไทรเซ็บขึ้นนูนนะไบเซ็บก็ขึ้นนี่ไบเซ็บขึ้นก่อนไบเซ็บนีบ้างขึ้นบางแล้วอ้าวพอต่อมาสี่สส สี่แล้วนะหนึ่งเฮ้ยสองสาม,ส,ามสี่ตออ้าวสี่อาตมาไม่มีรสอร่อยมีแต่รับรู้รสตามความเป็นจริงอ้าวนี่ละเอียดจากเมื่อกี้นี่แหละนะอาตมาไม่มีรสอร่อยมีแต่รับรู้ตามความเป็นจริงอันนี้ทุกคนต้องเรียนรู้ผู้ที่จะเป็นอรหันต์นี่ต้องเรียนรู้ไม่มีรสอร่อยมีแต่รสแท้รสจริงอันนี้พูดประเด็นแต่แค่รสทางลิ้น อร่อยไหมอร่อยทางลินไงมั้มันไม่มีมันมีแต่รสหวานก็หวาน,วานเค็มก็เค็มเปรี้ยวก็เปรียววปร้ยวหรือจะเรียกว่าผสมส่วนมาเรียกว่านัวภาษาอีสานเนาะมันได้สมส่วนได้ที่เลยว่าโอ้มันนัวมันเข้ากันอย่างดีได้สัดส่วนพอดีเหมาะใจของใครของมันนะก็มันก็ก็อย่างนั้นน่ะเราก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง ไออาการของอร่อยที่เสริมขึ้นมานี่แหละสำคัญตัวนี้แหละคือตัวตัดสินความเรียนรู้การเรียนรู้ทางศัจธรรมเรียกว่าเวทนาเกตเทตมาใช้สำว่าเวทนาเกมันจะมีสองเวทนาคนอวิชชาจะมีรสอร่อยรสชังหรือรสชอบไม่อร่อยก็อร่อยอคุณจะเฉยๆคุณจะไม่รับเลยถ้าก,กลางๆเฉยๆคุณไม่รับเออไม่เอา เหมือนนำรักราชามเจียวเดียวจืดๆไม่เอามันต้องไม่รถถ้าไม่ชอบก็คือไม่เอาถ้าชอบก็เอาละชอบมากก็เอามากกินมากดื่มมากเท่านั้นเองนะ พราะงั้นผู้ที่หมดรสชอบรสชังหมดรสอร่อยไม่อร่อยนะก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงไม่ใช่เป็นลินไอเคไม่รู้เรื่องเลยรสอะไรก็ไม่รู้อะไรไม่ใช่หวานมาเค็มมาเปรี้ยวมาผสมส่วนอย่างโน้นอย่างนี้มาอะไรมากอะไรน้อยก็รู้ตามคนอื่นก็รู้ทั้งนั้นนะ่ะแต่เรารู้สังขารที่มันไม่มีแล้วของเราคนอื่นเขามีสังขารเราก็รู้อ๋อคนคนยังปรุงแต่งอยู่อ่อย่างนี้ก็มีตัวกินเลสตัวชอบตัวไม่ชอบก็ไปปรุงร่วม เรียกว่าสังขาริกังของเรามันอสังขาริกังนะไม่มีตัวกิเลสพวกนี้ก็ไปปรุงร่วมนะไม่มีกิเลสปรุงร่วมแล้วเรียบร้อยนอยั่งนี่เป็นต้นนะข้อห้าครับเอาต่อไปเอาข้อห้าเอาอครับผมข้อห้าอาตมาเคยถูกรถชนลอยกระเด็นขาที่เจ็บไม่มีบาดแผลแต่กระดูกแตกภายใน <c oughs> อ,อันนี้อาตมาถูกรถแมรถรถเก๋งใหญ่เหมือนกันนะรถโอเปิลแคปิตันแต่สมัยก่อนตัวขัันยาวใหญ่ๆวิ่งมาอาตมาก็ขับมอเตอร์ไซค์ดักกลาสมอมนาโม,มน้ำมันใหญ่ใหญ่เหมือนพวกไอฮาร์เล่หมวกอะไรเนะี่ยรุ่นเดียวกันนะ <c oughs> มอเตอร์ไซค์ใหญ่ ขับออกจากที่ทํางานออกจากอัตตกรน,นั่งทํางานอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ที่ผ่านที่ลาดดาเนิน,น,นติดสนามหลวงอ่ะไปกรมประชาสัมพันธ์อยู่นั่นนะแต่ก่อนยังไม่ถูกไฟไหม้อะ่ะก็นั่งทาตอนนี้ที่ทํางานก็จะเป็นตรงน,นี้ที่หนึ่งโดยธรรมดาเวลาจะไปบางคุณพรมเป็นที่ทํางานโทรทัศ์ ถึงเวลาจะไปออกอากาศไปทําอะไรก็ไปที่อามาคุณพรมก็จะออกจากนั้น,นก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากนั้นปั๊บเลี้ยวจะไปบางกุณพรมนี่แไปโทรทัศน์พอเลี้ยวปับ๊บไอเจ้าแกปปตันมาทางมาจากสนามหลวงปื๊ดมาชนตุ้มมาอัตามากระเด็นลอยขึ้นมบน,บนสามลอ้อแต่ก่อนมีสามล้อในกรุงเทพเขา สามรอเขาัปจอดอยู่ข้างๆทางเห็นเห็นเหตุการณ์เขาก็เห็นเขาก็มาเล่าโอ้โหพี่ลอยเขาว่าชนตูมพี่ลอยกันไปดีนะรถมันก็วิ่งผ่านไปด้วยทาให้ทับพี่ตกลงมารถมันไม่วิ่งหรือว่าวิ่งตอนช้าๆมันทับตายเลยนะพราะพี่ลอยรถมันก็วิ่งผ่านพี่ก็ลอยตกลงข้างหลังรถตกลงข้างหลังรถ น้ามอสซั์ก็เดินไปนู่นแหละรถไปสามล้อ,อเขาอยู่น้ากรเด็นไปทางข้างนู่นนะลอยไอ้อขาตมาเนี่ยอัดกระมอนน้ำมันมอน,น้ำมันมันจะอยู่กลางนี่แหละเป็นบุบ๋ม็ไปเลยเหล็กนะมอนน้ำมันนะ่เหล็กนะขาเราอัดก็้ไปกันเนี่ยเสร็จแล้วเพื่อนลงมาโอ้โหหามลงโรงพยาบาลตำรวจมันบวม บวมหนึ่งเลยถอดกางเกงถอดไม่ออกต้องตัดกันไกตัดข้างเกงอู้ดถอดกางเกงออกดูที่เป็นไงไม่แตกไม่มีรอยแตกตอนนั้นเล่นสายศาสตร์อยู่ <laughs> เหนียวไม่มีแตกอไม่มีแตกเขาไปหาหมอหมอเขาก็วูแล้วไม่แตกไม่อะไรอะไรเขาก็ไม่ได้ดูมากกันนั้นก็มารักษารักษาอยู่หลายเดือนก็จะหาย เอ๊มันเป็นอะไรก็ไปเอ็กซเรย์ไปดกูกระดูกมันราวกะดูกมันแตกกระดูกมันราวนะส่วนเนื้อนี่มันแตกไม่มีแผลข้างนอกเลยเลือดไม่ออกสักหล,ลอดเลยแต่ช้ำเขียวแดงดำรักษาอยู่ตั้งหลายเดือนเสร็จแล้วเนื้อกล้ามเนื้อตรงนั้นมันทุกวันนี้มันยังบุ๋มอยู่เลยมันจับกันหายแล้วมันเกาะจับกันเป็นเป็นพังผืดแห้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังบุ๋มอยู่เลย นี่ยตรงขาตรงนี้ <c oughs> รครับในข้อห้านี่ไม่รู้ว่าจะเป็นกรณีศึกษาได้อย่างไรครับอะ <c oughs> คือเขาพูดรวบรวมเอามาเจ็ดข้อเอาข้อหามาให้ศึกษาแล้วพวกเราจะ จะได้อะไรจากการศึกษาครี้ได้จากการศึกษาก็อย่าไปเล่นศสยียศาสเหนียวถ้ารักษาแผลหายภาษาเป็นแผลเปิดนะมันก็จะได้รักษาเนื้อรักษาหนังรักษาอะไรนะมันก็จะเนื้อจะดีขึ้นมันจะไม่เป็นพังผืดมันก็ได้รักษากระดูกไม่ต้องเสียเวลานานรักษากันสองสามเดือนอย่างนั้นครับนะมันเสียหายม,มันไม่ดีค,คเพราะฉะนั้นธาตามาตัต่บ,บัตรนั้นมาไม่เหนียวเลย น้ำแทงปิ ch ut, ch ut ah, o, ắng, o, ๊กเดียวเข็มจิ้มเข้าก็เฉยไม่มีปัญหาแต่ก่อนนี้เล่นมีดกรีกันเลยทำเหนียวอย่างนี้เอายิเลดใบมีดโกนเนี่ยชิดๆเลยนะเล่นเหนียวหนังเหนียวอะไรกันเนี่ยทำไมเล่นไสยศาสตร์อยู แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วทิ้งหมดเลยแล้วมันก็ไม่มีแล้วมันอุปทานตั้งแต่รู้อ๋อนี่มันอุปทานแท้เสื้ตอตมาก็เรียนรู้อุปทานนี่มาเยอะเรียนมาทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ทดสอบสะกดกินแล้วกันตวิทยาศาสตร์เล่าไปหลายทีแล้วเรื่องวิยาศาศสตร์นี่ก็เล่าซึ่งมันอุปทานเป็นไป,นปนได้อย่างพวกที่อย่างภูเก็ต <S S S> เ็าจะแทงโน่นแทงนี่มันทําได้มันอุปทานมันเชื่อมมั่นเป็นอย่างนั้นมันไม่เจ็บ แล้วก็รักษาหายไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไรได้อย่างนี้เป็นต้นมันเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องเหลือเชื่อไงเป็นเรื่องที่บอกว่าเนี่ยเราเป็นปฏิหารไปป่ามันก็เกิดจากจิตอุปทา,านทั้งนั้นแหละการจิตอุปทา,านเดินลุยไฟไม่ไหม้ไม่ไมพองไม่ร้อนไม่เจ็บได้มันก็อุปทา,านทั้งนั้นแหละ นะเป็นจริงเป็นได้จริงเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยอุปตาแล้วคุณตั้ไปทำไมเนี่ยนี่วักสศะษิ์มันก็ดูเก่งนะนี่ดูเก่งนตมัน็ไม่ได้เรื่องอะไรครับผมข้อหกครับเพราะนั้นอ่าขอรทราบข้อหกข้อเจ็ดด้วยครับข้อเจ็ดข้อหกครับข้อ 6, ก่อนหกอ,อ,อัตมารับมอบหน้าที่จากพระพุทธเจ้านาสมณโคโดม ให้มากอบกู้และสืบสารพระพุทธศาสนาให้ถึงห้าพันปีอันนี้อาตมาก็พูดหลายทีมันเป็นเรื่องจริงอาตมาจึงมารู้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสมาธิสิบนี่เองและอาตมาก็รู้ว่าอาตมาเป็นสยังอภิญญาสยังอภิญญาเป็นรผู้รู้เองผู้ที่เกิดมาในยุคนี้ไม่มีผู้อื่นไม่ได้มีครูบาอาจารย์ไม่มีอะไรมันก็เป็นความรู้เองในระดับสยังอภิญญา ไม่ใช่รู้เองแบบระดับสยามภูเพราะว่าเราก็รู้ระดับของสยามภูสยามปัญญาปัจเจกอะไรพวกนี้อาตมาก็อธิบายไปหมดแล้วมันเป็นของของตนแต่ของของตนในขนาดนั้นสยามปัญญาก็ขนาดเป็นของตนจริงๆซึ่งอาตมาพูดไปเนี่ยพูดติดตามเนี่ยจะได้ศึกษาศึกษาเรียนยรู้ว่าเออจริงนะอย่างนี้ไม่มีใครเอามาพูดหรอกมีแต่อาตมาเอามา เป็นโลกุตระด้วยและเป็นเรื่องพิสูจน์ได้ด้วยมนุษยชาติปฏิบัติได้ตามเป็นได้ตามด้วยนะอย่างพวกเราเนี่ยมาเป็นคนจนมาเป็นคนไม่ต้องมีไรายได้แบบอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องปาฏิหารนะมันเป็นเรื่องปาฏิหารนะและมีความสุขไม่สุขเพราะจริงๆสุขมันอุป,ปทาน นะทีนี้เรายิ่งอุปทานเราสมาทานด้วยไม่ใช่อุปาทานเท่านั้นสมาทานด้วยนะยึดไว้อย่างมีปัญญาสมาทานอุปทานคือยึดไว้อย่างไม่มีปัญญานะอย่างอวิชชาอย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็ก็ได้เพราะงั้นจะเข้าใจว่าอัตมารับมาเนี่ยจะเป็นใครลนะ่ะอาตมาจะเป็นใครลนะ่ะที่รับมาก็ต้องเป็นพระสาวก ในยุคนั้นเพราะอาตมาพูดบอกเลยว่าอาตมารับมอบหน้าที่ก็ต้องเป็นนะพระพุทธเจ้ามอบหน้าที่อาตมาก็รับมาอาตมาก็มายืนยันว่าใช่อาตมารับมาหน้าที่มาแล้วก็รับหน้าที่แล้วก็ทําหน้าที่อยู่เนี่ยห้ปีแล้วเนี่ยทำหน้าที่มาอยู่นี่ห้ปีแล้วยังจะมีคนศึกษาติดตามอาตมาอยู่ต่อไปว่า ที่อาตมาทำมาห้าสิบป,ปีนีมีผลที่เกิดเขาจะเอาไปตรวจสอบพิสูจน์ยืนยันถูกต้องจริงตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าถูกตรงถูกตรงตามของพระเจ้าตรงกันเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่าเขาค่อยๆเช็คตรวจสอบไปเดือนนี้เขาก็ยังหนึ่งเขายังไม่มีภูมิปัญญาที่จะตรวจสอบสองเขาตรวจสอบบ้างพอเชื่อถือได้บ้างแต่ยังไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยเวลากับ ปริมาณและคุณภาพที่อาตมาจะทำเพิ่มๆจนมากพอเขาจึงจะจำนวนอาตมาจึงแม้มันตายไม่ลงง่ายๆจะต้องอยู่ต่อไปภาคเพียรมันก็นผลดีว่าถ้าเพราะว่าอาตมาจะไม่ตายง่ายๆอาตมาก็ต้องฝืนสังขารต้องเพิ่มในตัวเองแม้จะหมดอายุไขแล้วก็ต้องพยายามใช่ไหมพยายามที่จะเติมอายุไขของตอัวเองด้วยอะไรก็อธิบายไปหมดแล้วใช้สัมปสิทธิ ช้โคเอฟฟิเชนต่างๆนี่เขาพูดไปแม้แต่8อดอด้วยโคเอฟฟิเชนด้วยทั้งรูปทั้งนามช่วยกันมันก็เห็นผลอยู่เพราะ้ก็ดูไปอัตมาเกินร้อยถ้าอายุเกินร้อยแน่นอนคนจะเชื่อเพิ่มขึ้นจะมาเกินร้อยไปอีกมากขึ้นไปถึงร้อยแปดมันก็โอ้โหอาตมาบอกแล้วว่าอัตมาจะตายเจมันก็จะเพิ่มไปอีกกี่นักษัตว์อ่ะ 7 2 8 4 9 6อ่าร้กี่นักษัตริย์สนักษัตริย์เจ็ดสิบสองแป่กาสิบหกร้อยแสนักษัตริย์36ปีฝื้นสังขารกระเสือกกระสนไปต่อไปไม่ยอมตายไปอีกตั้ง36ปีนึงก็ไม่ใช่เล่นวันร้อนี่ท่านไปดูที่ร้อ เมื่อร้อยแปดแล้วดูสิสังขารร่างกายของอาตมานี่เห็นกันแล้วว่าโอ้ยนี่มันจะไปได้อีกกี่ปีก็อาจจะเห็นเรืยว่าเออทางนี้มันร้อยแปดไปถึงหน้าร้อยยี่สิบเนี่ยเออมันก็จะเห็นมันก็จะพอรู้นะจะพอรู้นะก็ว่ากันไปนะเอาอันนี้ก่อนมัน้งหรืออีกข้อเดียวครับพันธ์ข้อเจ<ะ>็ดข้อเดียวครับสุดท้าย อาตมามีอายุไขเพียง72ปีเอาก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ขณะนี้อายุไขมากมาแล้วเกินนัก,กษัตย์14ปีนะก็เพิ่มมาไดา้เพิ่มหนึ่งนัก,กษัตย์เลยหนึ่งนัก,กษัตย์มาได้สองปี72มาเป็น84เอ้ยนะใช่ไม่ใช่สสิ84 85 86 87 3ปีนะรับคออพูดรวมไปแล้วใช่ไหมครับ เจ็ด <7, S 1> ขอ้ขอครบแล้วใช่ไหมครับเจ็ดเจ็ดเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจอยากได้ข้อแปดอีกอ่ข้อแปอย่าเอาเกณฑ์ของคนธรรมดามาวัดอัตมาเพราะอัตมาเป็นเทวดาก็ต้องข้อแปแล้วรวมข้อเก้าด้วยทีและอัตมามันซูเปอร์สแตนดาร์ดมันภาษาเดียวกันนั่นแหละข้อเจ็กับข้อแป อาตมามันอย่าเอาเกณฑ์ของคนธรรมดามาวัดอาตมาเพราะอาตมาเป็นเทวดาอาตมาก็จําได้ว่าอาตมาก็ใช้คํานี้ใช้คําว่าเป็นเทวดาและอาตมามันซูเปอรส์สแตนดาร์ดทั้งหมดข้างต้นเป็นส่วนหนึ่งที่ได้หยิบยกมายืนยันให้ลูกๆที่เป็นห่วงเป็นใยพราะครูมากเกินไปจะไม่จะจะไม่ตระหนักชัดถึงความเป็นคนในเครื่องหมายคำพูด พิเศษเหนือคนธรรมดาทั่วไปของพ่อครูโดยเฉพาะลูกๆที่เป็นนักวิชาการฝั่งนาะนกะวิชาการโดนนะโดยเฉพาะลูกๆที่เป็นนักวิชาการในสาขาต่างๆด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแพทย์เภสัชทันตแพทย์เทคนนิการเพทย,พทย,พทย์พยาบาลอะไรพวกนี้เป็นต้นพอี่ดูอะไรจะนับไปถึงนักโภชนาการด้วยนะนะ ความพิเศษเหนือคนธรรมดาในใน,ในคำาพูดนี้ย่อมครอบคลุมไปทุกมิติรวมทั้งด้านสุขภาพซึ่งรวมไปถึงผลการตรวจต่างๆคือจากแหล่คผลการตรวจต่างๆซึ่งตามหลักวิชาแล้วช่วยในการวินิจฉัยเพียง5%ปอร์เซตรวจสอบพวกนี้จากการวัดการตรวจจากแหลต่างๆ วินิจัยจะเพียง5%้เปอนต์เนเปิดคําบอกเล่าหรือประวัติอีก80%และการตรวจร่างกายอีก15%อันนี้คือ,อหลักการที่การเขาใช้ใช,ใช้กันมาเขาวิจัยกันมาวินิจฉัยการวินิจัยจากนักวิชาการนั่นแค่ห้าเปอรำบอกเล่าของเจ้าตัวในแปดสตรวจสรีละร่างกายเลยอีกสิบห้าเป อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นนักวิชาการต่างๆเนี่ยวินิจฉัยได้แค่5%เปอร์เซ็นต์ก็อะ่พึ่งไปอะไรนักหนานักเอาตามประวัติเอาตามร่างกายด้วยนะดังนั้นภายใต้ความเชื่อมั่นและศรัทธานในพ่อครูอย่างสูงสุดลูกๆจึงยังปักใจมั่นว่าพ่อครูป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ท,ทั้งตั้ง่พ่อครูยืนยันยว่าในขมาการพูด จะมีใครสบายไปกว่าอัตมาเ <Yeah. S 1> <Yeah. S 2> นี่ยเป็นคำมาอยู่ยันก็นต่อจะมีใครสบายไปกว่าอัตมาในขหมายก็พูดอีกอายุเป็นเพียงตัวเลขในขหมายก็พูดอีกอัตมากำลังเห็นสัมประสิทธิ์ในการขยายอายุไขและจะพลิกพลิกเซล yeah. <Yeah. S 2> เห็นสัมประสิทธิในการขยายอายุไขและจะพลิกเซล เพราะอาตมาต้องการมีอายุยืนยาวเพื่อทำงานสืบสารพระพุทธศาสนาตามหน้าที่ที่รับมอบมานะทีนี้ทางนี้ก็เลยเสนอแนะคนที่เขียนมาบอกว่าลองพลิกพลิกม่นจะพลิกนะไม่จะรอเรือนะรอลิงลองพลิกความปักใจมั่นนั้นของใครก็แล้วแต่ ลองพลิกความปักจมั่นและหันมาศึกษาความเป็นรูปธรรมของพ่อครูพระโพธิสัต์ระดับเจ็ดในวเล็บพระนิยตปษิสตามหลักวิจารารแต่ละสาขาในรูปแบบของกรณีศึกษาคือเคสตัดดีเนี่ยของของอกรณีศึกษาคงได้คำตอบของความเป็นซุปเปอร์ซุปเปร์สแตนดาร์ดให้เป็น ที่ประจักษ์สืบต่อไป